พาพาไอเน็ตไปหานี่หน่อยสิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่าไดโนเสาร์หน่อย
ไปไปพี่แทนกดเลย
ไม่คุ้นเลยได้ยังไงเดี๋ยวไดโนอัพไดโนอัพทาว
อยากรู้นะครับไปดูเองแล้วกัน <laughs> ไอ้เอ้ยสนุกแน่ ไดโนเสาร์ จุลศิษย์ปาก
To Jurassic Park.
เอ้ยนักนักบอล
เฮ้ยคนคนดำ
ตามพี่มา เออตามพี่มาน้อง
นี่อะ
เราแยกทางกันนู่ไดโนเสาร์มาแล้ว
I I am Nigga Man
Run.
เอ็มเสาโมโน
โอ้เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ วิ่งไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย แล้วจังหวะนี้แหละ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  ได้หนึ่งแต้มอืมจังหวะนี้แหละ มันน่ากลัวมากนะเนสระวังนะเนสเนสระวังนะเนส
โอ้เหี้ย
ต้องเนส เนสอุ้ย ไอ้นอตไอ้นอต
เรียบร้อยอ้าว
ไดโนเสาร์ไปไหนแล้ว ถ้าเป็นไดโนเสาร์ทีเล็กอะ ใครอะ
เราต้องป้องกันไม่ให้คนเข้าฐานเรา
อ่าผมทีเรียกเองนะมา
โอ้โหตัวเบลอเลย
เฮ้ยบังคับยากจังวะ มันกัดสั้นจัง
มันกัดยากมันกัดยากตัวไดโนเสาร์ตัวใหญ่อะ โอ้ย
มีเลือดไหมพี่
โอ้ย
พี่แทนไดโนเสาร์มีเลือดไหมพี่
แม่งเอ้ย
ไม่
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไม่มีเลือดตัวเล็กมีเลือด
ไม่ตาย
ตัวใหญ่คือเรายิงไม่ตาย
กัดยากจัง
อ้าวเหรอพี่แทงไม่บอกผมการแต่เรียกผมยิงพี่แทบตาย
อะไรนะ
พี่ไม่บอกผมตายที่แรกผมผมผมก็ยิงพี่แทบตาย
เอ้า ก็ไม่รู้อ่ะเองไม่ถามว่าพี่ก็ไม่รู้ดีกว่า
เหลี่ยม
นี่เข้าเลย
อืม
จุดเข้ากี่จุดวะเนี่ยสอง
เอ็มอยู่ไหนวะเอ็ม เอ็มหาย
เฮ้ยเอ็มไปวางซุ่มอยู่ ใครมายิงอะไรวะไฟไลท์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 อะไรวะ อืมเข้าเล
โอ้ไม่ทัน
ย
I am Nigga
เราเราต้องเราต้องอยู่แต่แต่นี้คุณโมโนแถวนี้มันมีทางเข้าสองทางตรงนี้แล้วข้างหน้ารถนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอเดดเข้าไปเดด
จัดเอาโว้ย
มันก็ชิว
เป็นไงเดดรู้สึกเป็นไงบ้างไดโนเสาร์อะ
ชิวนะ ชิวดีพี่
ไดโนเสาร์
ชิวดีพี่
เฮ้ยไอเนทกูโดนแล้วเฮ้ย โอ้โห
ไม่ไม่ตายเนี่ย
อืมเลือดพี่เยอะไอ้น้องพี่เก่าเกม เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้นี่โดนทีเดียวตายแล้วพี่ตัวเนี้ย
ใช่ทีจะตายห้ามโดนเหยียบมันจะทีจะตาย อุ้ย
โดนตัวเล็กกัดด้วยอ๋อเข้าใจแล้ว
โอ้ย โอ้ยแหลก
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยพี่แทนเราเราเรายืนอยู่เรายืนอยู่ป้อมเลยไหมพี่เราเราเราก็ไปโดนเราเราก็ชนะแล้วแหละแล้วนะ
อ่ะยังไม่ชนะยังยัง
มันมันมีแต้มมันมีแต้มรวมอีก
ไม่มันเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นคนวิ่งเข้าป้อมเลย
ใช
แต่ละ
่ โอ้
พี่แทนพี่แทนเอา
เยอะเยอะ มีวิชาไปเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งโคตรแรงเลยนี่ว่ะ
มันแรงทุกอย่างมันแรงหมด
อุ้ย
เข้าใจละ
ไม่กัดไม่โดนไอ้ที่กัดยากจริงนะ
ไดโนเสาร์กัดยา
กัดยากมากเลยเล่นเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กง่ายกว่าอีก
แขนมันสั้นอ่ะมันจับคนไม่ถึงอ่ะ
แขนสั้น ไดโนเสาร์บ้าอะไรแขนสั้นวะ
อยู่ในไงที่แขนสั้น
โอ้ย โอ้
คุณตาโอ้โหไปยึกยือยึกยืออยู่หน้าทางเข้า
อ๋อไม่โดนมันอ๋อเข้าใจละ
ยึก ยึกยือยึกยือ
เดี๋ยวนะ
แล้วทำไมไดโนเสาร์ผมมีแค่สองตัวหายไปไหนคนหนึ่งวะ
ไดโนเสาร์บักบักร้อนเปล่า
เอ็ม
เอาเหยียบไม่ตายเหรอ
เอาไม่นะ
ไปเดทวิ่งไป
เหยียบไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเหยียบแล้วตายเหรอ
ใช่ต้องเหยียบ
พี่ยังไม่ได้เหยียบอ่ะ
ไม่ได้เหยียบมันยังไม่ได้เหยียบ เฮ้ยไดโนเสาร์มืนแล้วไดโนเสาร์มืนแล้ว
อือ
แล้วก็จะว่า
ครับผมโอ้ย
เออ
เอือเดี๋ยวไปไงเอือวะ
ไม่น่าเลย
แล้วใครมันยิงอะไรวะ
ไม่ได้เข้า
ใครมันจิ๊แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะแถวนี้วะ
ไม่พี่ไดโนเสาร์มึนคืออะไรพี่
ฮะ
ไดโนเสาร์มึนคืออะไร
ก็คือมันตาบอดอ้าวเดี๋ยวเราหมดละเวลา
อุ๊ย